สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกวันนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะขอให้ท่านอดใจรอนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านสนับสนุนและอุดหนุนวรดานะคะ ช่วงนี้กำลังทำร้านนะคะ ทำร้านขายของวรดาผ้าคามนะคะเซ้งที่จากตลาดขึ้นมาเนาะก็ว่าจะมาทำร้านอยู่บ้านเรานี่แหละค่ะกำลังทำนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ในขั้นที่แบบว่างานก่อนะคะ โอ้อุปกรณ์ก็แพงค่าช่างก็แพงเนาะ ไม่รู้จะยังไงแหละ แต่ก็สู้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดามาวันนี้ทุกๆวันวรดาก็ดูคนงานนะคะ เพราะว่าเราสร้างแบบที่ว่าไม่มีแบบแปลนนะคะ คือ จากที่เราเป็นโรงรถนะคะ แล้วก็เป็นไอ้ที่โรงคอก ของอด็อกเรานะคะ อยู่รวมกันมันใหญ่นะคะวรดาก็เลยมาทำใหม่ต่อเติมเข้าไปนะคะ ให้มาเป็นร้านขายของนะคะ มันก็เลยมีระหว่างอันเก่ากับอันใหม่ก็เชื่อมต่อกันนะคะ แต่สินค้าก็เนาะอุปกรณ์ก็แพงค่าช่างก็เป็นงานตกแต่งที่แบบของเก่าใส่ของใหม่เนาะอยู่ที่สมองอยู่ที่สถาปนิกนึกที่ว่าสมดุลกับเราก็ทำไปนะคะ โอ้ยากค่ะ สำหรับบางคนที่แบบมีแบบแปลนก็คงไม่ยากหรอกค่ะ แต่วรดายากเพราะว่าของเราคิดเอาว่าเราจะทำแบบไหน ถ้าจะไม่เอาห้องน้ำก็กลัวว่าอยู่ทางโน้นแล้วจะวิ่งมาทางบ้านใหญ่ก็ยากก็ต้องทำห้องน้ำถ้าจะไม่เอาห้องครัวเล็กๆก็ไม่ได้ก็ต้องแบ่งเกียรติกันไป ถ้าจะไม่เอาที่นอนพักผ่อนเล็กๆก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรามันไกลกันระหว่างเดินมาก็ไม่ไกลหรอกบริเวณบ้านเดียวกันนั่นแหละแต่อยู่คนเดียวมันจะเดินมาเข้าบ้านทางนี้ก็ไม่ได้ก็จำเป็นต้องทำนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าก็ขายของมี FC ท่านเมตตาวรดาก็ซื้อของให้วรดาได้เรื่อยๆนะคะ ก็พอได้เงินมาหมุน พอได้เงินมาใช้จ่ายนะคะ อย่างวันนี้วรดาก็ขอความเมตตานะคะ ถ้าท่านมีลูกมีหลาน อยากซื้อสินค้าแบบว่าเป็นเรียกว่าเป็นมือสองหรือว่าของที่แบบไปเหมามาก็ได้ แต่ไม่ใช่มือสองของโรงเกลือนะคะวรดาจะมาขายถูกนะคะ จะไม่ขายถูกจริงๆ เพราะว่าวรดาอยากเอาเงินมาทำร้านนะคะ หากท่านอยากเอาไปบริจาคหรือว่าเอาไปให้ผู้คนก็ได้นะคะ ของตัวนี้ไม่ได้น่าเกลียดสวยงามแต่แค่เป็นเบอร์เล็กนะคะวรดาจะยกเลยนะคะ ขอพูดยาวหน่อยนะคะ วันนี้ เนี่ยเป็นผ้าใหม่นะคะ เป็นผ้าใหม่เลยแต่ว่ามันเหลือตัว2ตัวเนาะอันนี้วรดายกให้ท่านนะคะ ตัวละ40 บาท3ตัว100ท่านซื้อไปแจกคนได้ของใหม่นะคะแต่แค่มันมีเบอร์ไม่ครบก็เลยซื้อเหมากันมานะคะ คือสินค้าบางอย่างของเบอร์ไม่ครบเราก็ซื้อเหมามา อันนี้อกใส่ได้36นะคะ ของใหม่เลยนะคะ number 1นะคะ ตัวละ40 บาท3ตัว100อันนี้เอาเงินอยากมากินมาใช้อยากมาทำร้านต่อจริงๆค่ะ ขอให้ความเมตตาวรดาด้วยนะคะนี่จัดไปเลยนะคะ ตัวละ40 บาท3ตัว3ชุด100อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสินค้าที่วรดาซื้อมาผิดปกนะคะเนี่ยผิดปก ซื้อมา100กว่าบาทนะคะ100กว่าเกือบ200แต่มาขายอยู่299 399ขาย40 บาทค่ะ เอาไปแจกไปแถมไปทำบุญได้นะคะ ตัวละ40 บาทชุดละ40 บาทนะคะ 3 ชุดร้อยนะคะ อันนี้เอวยืดได้อีกนิดหน่อยนะคะ แต่คน 36 ใส่พอดี อันนี้เป็นผ้าใหม่เลยนะคะ แค่ขาดเบอร์ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ขาดเบอร์นะคะ แต่ส่งมาไม่ตรงปกเนี่ยค่ะ ที่ว่าวรดาทำไมถึงไม่ขายของที่แบบว่าไม่กล้าทำที่ไม่ตรงปกแล้วเสียใจค่ะ เพราะเราได้มาเรายังเสียใจเลยนะคะ โอเค อันนี้วรดาก็จัดไปนะคะ อันนี้เป็นยืดนะคะ ยืดใส่สบาย อันนี้ก็อกอยู่ 36 นะคะ 34 36 ใส่สบายเหมือนกันนะคะ ให้ชุดละ 40 บาท 3 ชุดร้อย ท่านสามารถเหมาไปแจกไปจ่ายได้นะคะ ท่านก็จะได้บุญอุดหนุนวรดาด้วย แล้วก็ไปแจกด้วยนะคะ อันนี้ให้ท่านนะคะ 3 ชุดร้อย ชุดละ 40 บาทนะคะ โอเค อันนี้เป็นชุดใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้ใส่ได้อยู่ 38 นะคะ น่ารักมากใส่ข้างในนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อคลุมเข้าไป เนื้อผ้าหนาดีนะ อันนี้ก็เป็นผ้าใหม่นะคะ ให้เลยค่ะ ชุดละ 40 บาท 3 ชุดร้อยนะคะ ท่านใดที่เมตตาวรดาก็เชิญซื้อไปแจกหรือไปให้ลูกไปหลานใส่ได้นะคะ ให้เลย 3 ชุดร้อย ชุดเดียว 40 บาทนะคะ 3 ชุดร้อย ชุดเดียว 40 บาท วรดาไม่เคยเอามาขายนะคะ เพราะของมันขาดทุน แต่อันนี้ก็อยากได้เงินมาเป็นต้นทุนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ชุดที่ 5 นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วรดาก็ให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ 40 บาทนะคะ เอาชุดเดียว 2 ชุดก็ได้นะคะ หรือท่านจะเอา 3 ชุดก็ 100 บาทนะคะ พิเศษเลย อันนี้วรดาขาขอนะคะ ขอค่าส่งด้วยนะคะ ตัวนี้ขอค่าส่งเพียง 40 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ละรอบนะคะ เป็นผ้ารุ่นนี้นะคะ วรดาขอค่าส่ง 40 บาทนะคะ อันนี้ขอค่าส่งนะคะ เพราะว่าเราขาดทุนแล้ว โอเค อันนี้นะคะสวยยิ่งสวยนะคะ เป็นผ้าใหม่เลยนะคะ ตัวนี้อก 36 เหมือนกัน เวลาให้ท่านเลยเหมือนกันนะคะ อันนี้ number 6 40 บาทนะคะ 40 บาท 3 ชุด 100 number 6 สวยค่ะ เนื้อดีมากนะคะ ผ้าตัวนี้นะซื้อใหม่ๆเลยนะคะ แค่เบอร์เขาเล็กนะคะ ขายจริงๆเขายกขายกันอยู่ 300 กว่านะคะ ผ้ารุ่นนี้นี่ค่ะ มีที่ห้อยสะดวกสบายนะคะ แล้วมาอีกอันนี้เหมือนกันนะคะ วรดาก็ให้นะคะ ชุดละ 40 3 ชุดร้อย ซื้อไปแจกได้ ซื้อไปให้คนที่ไม่มีแบบทางที่จะได้สินค้าดีๆ ถูกๆนะคะ บางคนก็ไม่รู้ว่าซื้อ YouTube ซื้อแบบไหนนะคะ ท่านใดที่ซื้อได้ก็ซื้อไปแจกไปทำบุญนะคะ ให้ท่าน 40 บาท 3 ชุดร้อยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ใหญ่ได้ 36 นะคะ แต่เขาขยับเอวแค่นั้น 36 35 แต่ขอเรียนนะคะ เปลี่ยนไม่ได้คืนไม่ได้นะคะ ขายขาดตัวนะคะ number 8 นะคะ วรดาให้เลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ให้เศษสุดๆเลยนะคะ วรดาให้เลยนะคะ อันนี้ให้ตัวละ 40 บาท 3 ชุดร้อยนะคะ แล้วมาตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าดีนะคะ สินค้าดี วรดาก็ให้ท่านนะคะ อยากเอาเงินมาใช้จริงๆ อันนี้นะคะ วรดาให้เลย ชุดละ 70 บาทนะคะ เอ้ย ชุด ใช่ค่ะ 70 บาทนะคะ ให้ชุดละ 70 บาทนะคะ ตัวนี้ใหญ่นะคะ ตัวนี้อกจะใส่ได้ 40 ชุดนี้ยกเป็น number 9 นะคะ ชุดละ70 บาทนะคะชุดละ70 บาทสวยค่ะวรดาให้เลยมีอยู่วรดาจะขายแบบ พิลึกพิลือเลยนะคะอันนี้ใหญ่นะคะใส่ได้ถึง38หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะราคานี้ให้เลยชุดละ80 บาท3ชุด200นะคะชุดละ80 บาท3ชุด200นะคะวรดาให้เลยนะคะ3ชุด200 บาทนะคะให้ท่านพิเศษเลย3ชุด200 บาทนะคะให้สุดๆไปเลยนะคะท่านใดอยากเอาไปออกงานได้หมดเลยนะคะตัวนี้สินค้าดีนะคะสินค้าดียังคะสินค้ายังสวยๆอยู่เลยนี่ค่ะอีกชุดหนึ่งนะคะท่านจะเอา3ชุดนี้ไปเลยก็ได้อันนี้ชุดนี้นี่ชุดหนึ่ง500-600นะคะเนี่ยชุดดีๆสวยๆเลยแค่เขาเล็กนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะสวยค่ะสวยจริงๆค่ะให้เลย3ชุดนี้200นะคะ3ชุดนี้200นะคะขอค่าส่ง40 บาทนะคะรอบละ40 บาทนะคะอันนี้เป็นผ้าตัวนี้นะคะอันนี้ number 11นะคะวรดาพิเศษให้เลยนะคะสุดๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอยากเอาเงินมาใช้จ่ายจริงๆค่ะกลัวเงินไม่พอเนาะกลัวไม่ได้ปูกระเบื้องกลัวไม่ได้ปูพื้นเนาะแล้วก็มีอันนี้นะคะอันนี้สวยนะคะซื้อมาหลายร้อยนะคะซื้อมาให้หลานสาวนะคะน้องอองฟองนะคะตอนที่เขาเล็กๆแต่เขาก็ไม่ใส่หรอกเขาโตแล้วก็เลยเก็บไว้นะคะอันนี้วรดาให้เลยนะคะ2อันนี้50 บาท2อันนี้นะคะ50 บาทซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ2อัน50 บาทนะคะ2อัน50 บาทนะคะหรือท่านใดที่ซื้อผ้าโละตัวนี้200ขึ้นไปวรดาให้ฟรีหมดเลยนะคะเนี่ยให้2อันไปเลยนะคะอันนี้พิเศษอยากจริงๆค่ะอยากทำให้มันสำเร็จเนาะถ้ามันไม่สำเร็จสมมุติเราปูพื้นสมมุติก่อแล้วไม่มีเงินฉาบหรือไม่มีเงินปูกระเบื้องก็ทำอะไรไม่ได้เพราะสำคัญที่สุดการขายผ้าต้องกระเบื้องกระเบื้องต้องสวยด้วยกระเบื้องสวยแล้วกระเบื้องก็ต้องสีที่เหมาะสมกับที่แบบว่าเราทำนะคะไม่ใช่สีดำๆปื้อๆไม่ได้นะคะถ่ายรูปก็ไม่สวยนี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวรดาถึงขายของถูกขายของเลออกนะคะครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ไม่มีพ่อบ้านนะคะลูกๆเขาทำงานมีครอบครัวต่างคนต่างแบบมีภาระเนาะแต่ไม่ได้เดือดร้อนค่ะแต่ทุกคนมีภาระด้วยกันเราก็ต้องช่วยเหลือกันไปนะคะวรดาก็ให้พิเศษนะคะแล้วมีกระเป๋าตัวนี้อย่างดีเลยนะคะกระเป๋าตัวนี้วรดาสั่งมา2ใบวรดาเอาไปใช้แล้วใบหนึ่งนะคะเราสั่งเป็นแพ็คคู่ก็เลยได้ถูกนะคะอันนี้วรดาให้เลยนะคะขาดทุนจริงๆแต่อยากขายค่ะ50 บาทค่ะกระเป๋าตัวนี้ดีมากวรดาใส่ไปสีดำอันนี้วรดาให้เลยนะคะใบละ50 บาทก็เป็นกระเป๋าผ้าล่มอย่างดีวรดาซื้อมา2ใบนี้499นะคะแต่วรดาอยากเอาเงินมาหมุนมาใช้จริงๆค่ะ50 บาทนะคะใบนี้ และอันนี้ก็เป็นกระเป๋าหนัง กระเป๋าหนังที่วรดาซื้อมาใส่เลยล่ะค่ะ ตัวนี้แต่ว่าพักหลังก็แบบว่าไม่ได้ค่อยใส่สีแดงเนาะก็เลยเอามาขายดีๆนะคะ หนังซื้อ1,800นะคะ ซื้อห้างโรบินสันนะคะ1,800วรดาขายให้เลยนะคะ300 บาท กระเป๋าบอกเลย second hand clothes นะคะ second hand ค่ะ กระเป๋า second hand เราให้300 บาท ใส่ดีค่ะวรดาใส่ไม่กี่ครั้งแต่พักหลังใส่ไม่มีสีแดงก็เลยขายค่ะ300 บาทนะคะ300 บาทท่านใดสนใจทักมานะคะวรดาขายโละจริงๆค่ะ ขายโละ แล้วมีชุดนี้ ชุดนี้บอกเลยว่าเป็นชุดของวรดาเอง แต่ตอนที่วรดาหุ่นเล็กๆนะคะ ที่อกวรดา38 อันนี้ตัดชุดนี้หลายพันนะคะ ปัก เนี่ยวรดาก็กลัวมันไม่สวยเนี่ยไปซักมาแล้วนะคะ สวยใส่ออกงานได้สบายเลยนะเลยเข่านะคะ สวยมากชุดนี้วรดาขายนะคะ ขายจริงๆ ขายโดยไม่คิดอะไรเลย คิดแค่เอายังไงเราจะรอดชุดนี้400 บาท 400 บาทนะคะ เอายังไงชีวิตเราจะอยู่รอดช่วงนี้รู้สึกแบบ กังวลมากค่ะ กังวลกลัวเงินจะไม่พอใช้จ่ายกลัวเงินจะที่แบบไม่ได้ปูกระเบื้องไม่ได้ฉาบไม่ได้ทาสี อันนี้วรดาเป็นคนพูดตรงค่ะ พูดความจริงพูดตรงค่ะ ทุกอย่างเราทำแต่เราจะไม่ให้เดือดร้อนคนอื่นนะคะ เรามีอะไรที่แก้ไขได้เราก็แก้ไข 400 บาทนะคะ ท่านซื้อเท่ากับท่านได้ฟรีเลยนะคะ ตัวนี้ งานปักเนี่ยวรดาตัดชุดนี้ 4,000 กว่านะคะ เพราะมันอยู่ที่งานปักนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นชุดวรดาตั้งแต่อกเล็กๆนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ เพราะวรดาไปซักแล้วค่ะ ป้ายซักยังมี 400 บาทนะคะ ในคลิปนี้วรดาขายของที่ second hand เลยนะคะ ให้ท่านพิเศษนะคะ ท่านใด โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ทุกวันนี้นะคะวรดาขายของถูกมากค่ะ ถูกจริงๆ แทบจะไม่ได้กำไรแต่ต้องการเงินมากินมาใช้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านต้องการอยากได้สินค้าอะไรของเราก็ทักทายมานะคะวรดาอาจจะดูแลช่างทุกๆวันแต่ก็สามารถพูดคุยได้นะคะวรดาก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตาที่ทักเข้ามาซื้อสินค้าวรดาก็หลายคนอยู่นะคะ เรื่อยๆนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะวรดาจะเป็นคนอยู่แบบเรียบง่ายนะคะ ไม่ชอบสร้างสถานการณ์หวือหวานะคะ อยู่จากความเป็นจริงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เมตตาถ้าอยากซื้อสินค้าหรืออุดหนุนวรดาก็ทักมา 0985142596 หรือแอดไลน์จากเบอร์นี้มาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาค่ะ ขอบคุณค่ะ